สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ
เออใช่ อืม
นักเรียนดูคำสั่งนะคะ จงเติมพยัญชนะ
อืมใช่
ให้ตรงกับภาพนะคะ
นี่คือแบบ เป็นเป็นเป็นแบบเนี้ย
ตัวอย่าง คืออะไรคะ
เวลาแบบอาการน้อยกว่าการฉีดเข็มสาม
ฝา เราเปลี่ยนจากภาพให้เป็น
เข็มสามไข้หนักกว่าอีกนะ
ตัวพยัญชนะฟอฝาเป็นฝอไอไฝ ต่อไปภาพอะไรคะ
ไม่ฉันเป็นไข้แล้วก็ปวดหัวปวดหัวแล้วแบบว่าเพลียไปหมดเลย
ภาพถุง เปลี่ยนจากภาพให้เป็นตัวพยัญชนะคืออะไรคะ
อันนี้ ไม่ได้รู้สึกเพลียไม่อะไร
ถอถุงถอไอ
ที่มันมา กินยาแล้วมันก็หาย
ไถนะคะ นักเรียนก็ดูภาพไปเรื่อยๆนะคะ
แค่ มา คอ
แล้วก็เด็กๆก็เติมเป็นพยัญชนะนะคะ
แล้วก็เหนื่อย คัดจมูกนิดหน่อย ไม่ได้รู้สึกปวดหัวหรือว่า
ในคำสั่งที่สองในคำสั่งที่สองเด็กๆต้องฝึกอ่านนะคะ
อะไร ที่ยานี่แหละเพราะว่าซิงที่แบบมันไม่ได้อ่อนแอเธอมากหรอก
คำที่หนึ่ง
แต่ว่าเธอก็มีซิงอยู่ด้วยก็เลยแบบ
for I ไฟ for อาฟาฟาโทฟ้าไฟฟ้า
ของเธอสามรั่ว
ปอไอไป
ก็เหมือนสามสามน่าจะ
วอไอไวไปไว ลออำลำยอไอใย
อืม
ลำไย
อ่าใช่
ถอโอโถ
สักเจ็ดห้าเจ็ดวัน
หอไอไหโถไห บรรทัดที่สองนะคะ
อ่า
ขอไอไขไขเอกไข่กอไอไกไกเอกไก่ไข่ไก่
อ่า อ่าใช่ ใช่
ถอไอไถ
เออ
นออานาไถนา
ตอนนี้คือยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ชอไอชัยยอโอโยชัยโย
ไม่เจ็บคอไม่อะไรใช่ไหม เออ
บรรทัดที่สาม
อาการนี้ของฉันเหมือนเป็น
ตออาตาสออีสี ตาสีถอไอไถนออานา
ฉันรู้สึกแบบ เพลียพอกินกิน
ตา
อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคือแบบเวลาออกกำลังกายแต่แบบแบบมาอยู่ที่บ้านใช่ไหมแล้วมัน
ตาสีไถนา ต่อไปยออายายาเอกยาซออือซือซือโทซื้อ
เพราะว่าอะไรนะ ที่บ้านอะ สบายกว่า
ย่าซื้อลออำรำยอไอใย
วางโต๊ะกินนู่นกินนี่
ย่า
มันก็เหมือนที่บ้านนะ
ย่าซื้อลำไย
แต่ตอนนี้คือ
นักเรียนเปิดไปหน้าถัดไปหน้าถัดไปก็คือหน้าที่
ไม่รั่วจริงเลยจะ มันรั่วซิงรั่ว
หน้าที่สิบหกนะคะ จงประสมคำสระไอนะคะ
อืม
ดังตัวอย่างภาพอะไรคะเต่าเต่าบวกสระไอเป็น
นี่ค่ะมาที่
ตอไอไต
มันหนึ่งโมงปิดประตูใช่ไหม
ซอโซ่บวกสระไอ
มันหนึ่งโมง
เป็นซอไอไซ
สามทุ่ม
ยอยักษ์บวกสระไอเป็นยอไอใยนะคะ
ไม่
เด็กๆประสมคำให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาดูคำสั่งที่สองของหน้านี้นะคะ จงวงกลม นะคะ
เออฉันด้วย
คำ ตาม
อืม
ตรงกับภาพนะคะ
ใช่นานๆที
มีภาพไปให้แล้วก็มีตัวเลือกอยู่สามตัวเลือกนะคะ
ก็รู้ว่า
มีตัวเลือกอยู่สามตัวเลือก ภาพอะไรคะทีวี เรามาฝึกอ่านฟออาฝาชออีชีฝาชี นออานา รออีลีนารี ทออีทีวอวีวีทีวี
ใช่
ภาพไหนตรง คำใดตรงกับภาพเด็กๆก็อะไรคะวงกลม นะคะวงกลมลงไป ดูภาพต่อไปภาพอะไรคะ
จริงแต่ว่านี่ แค่ซื้อขนม
นาฬิกา
เอง
วออีวินออานาทออีทีวินาที
เราซื้อขนมก็เก็บมา เก็บของ
นออานา รออีริกออากานาฬิกา
ก็เลยแค่
กออากะรออาราสออีสีกะราสีคำไหนที่ตรงกับภาพเด็กๆก็วงนะคะ
เอา ฉีกแค่ประจำ
ดูภาพต่อไปพายุ เด็กก็ฝึกอ่านอีกงออูงูดออูดุงูดุ
เออจะจะจะ จะ
พออาพายออุยุพายุ
อยู่ ก็เห็น
ฝออาฝาพออุผุฝาผุ
ข้างล่างก็มี
คำไหนที่ตรงกับภาพเด็กๆก็วงนะคะ ปลาทู
ก็อยาก
หัวใจ
กิน
นะคะ
ยา
เด็กๆก็
ก็เลยไม่
วงกลมนะคะดูหน้าถัดดูหน้าที่สิบเจ็ดนะคะจงผสมคำ เหมือนเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ บบวกไอเป็นบอไอ ใบ นะคะ สระไอไม้ม้วนนะคะ นอไอ ใน ต่อไปชอไอชัย นะคะ แล้วก็ ยอไอใหญ่นะคะ นักเรียนดูด้านขวามือ มีภาพและสระไอไม้ม้วนนะคะเด็กๆก็ผสมคำให้ถูกต้อง คำสั่งต่อไปคำสั่งที่สอง จงเติมพยัญชนะที่หายไปของคำ ค่ะภาพที่หนึ่งคืออะไรคะปูปูนา อะไรหายไปก็คือปอปานะคะเป็นปูนานะคะ นาภาพภาพต่อไปอะไรคะมือถือมออือมือตัวอะไรหายไปคะ ถอถุงเด็กๆก็ใส่เลยมออือมือถออือถือ ต่อไปภาพที่สาม หู ลูกศรชี้มาที่หูนะคะ เด็กๆก็อะไรคะ หูลา อะไรหายไปคะหอหีบนะคะ ดู ลุงกำลังทำอะไรพ่อทำอะไรทาสี ทออาทาอะไรหายไปคะสอเสืออสออีสีทาสีนะคะ เด็กๆก็ดูภาพต่อไปภาพ ทำนา นะคะแล้วก็ ภาพต่อไปก็คือ หิมะ ตัวอะไรหายไปเด็กๆก็เติมลงในช่องว่างนะคะ บิดาตัวอะไรหายไป กะปิอะไรหายไป กระทะอะไรหายไปนะคะแล้วก็หัวใจอะไรหายไปเด็กๆเติมไม่สมบูรณ์ เด็กเติมให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ